สวัสดีค่ะวันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
อุ๊ยวันนี้นะคะเราก็มาเยี่ยมรังนางฟ้ากันค่ะ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้น้องๆเขามาเยี่ยมพี่ฟ้าถึงบ้านเลยนะครับ ส่วนหนึ่งคือเขาอยากรู้ว่าช่วงแบบเวลาที่กักตัวแล้วก็ทำงาน work from home อยู่บ้านอ่ะ พี่ฟ้าทำอะไรให้ไม่น่าเบื่อใช่ไหม ก็เห็นแล้วข้างหลังเนี่ย อันนี้คือตัวช่วยของพี่ฟ้าครับ
อ่า
บางคนอาจจะนึกว่าเป็นแก้วเหรอ ก็ไม่ใช่หรือว่าเป็นแจกันหรืออะไรเงี้ยจริงๆ
ใจกันหรือเปล่าหรืออะไร
เหมือนตรีสุเหมือนตีคาถาจักสันอยู่
จริงๆ ถ้าเกิดว่าใครแบบรู้จักกันเป็นเพื่อนกันใน Facebook หรือว่าตามๆกันอยู่ ก็จะพูดถึงตะเกียงน้ำหอมฟอกอากาศตัวเนี้ยบ่อยมากนะครับ ยี่ห้อ Maison Berger Paris นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์จากประเทศฝรั่งเศสเนาะเข้ามาเมืองไทยก็โหประมาณ
ประมาณห้าปีแล้ว
5ปี 6 ปีแล้วนะครับ จริงๆ ประวัติศาสตร์ของตัวแบรนด์ Maison Berger Paris เขามีมา 120 ปีแล้วอะที่ยุโรปนะครับ โดยเฉพาะที่ฝรั่งเศสแล้วก็ในทวีปยุโรปทั้งหมดนะครับ คราวนี้ถามว่าทำไมพี่ฟ้าถึงชอบแล้วก็หลงใหลกับตัวตะเกียงน้ำหอมมากๆ คือมันไม่ใช่แค่ดีไซน์ที่มีรูปแบบหลากหลายเนาะ
อืม
แต่ว่าด้วยฟังก์ชันของการใช้งานที่มันมันมากกว่าเรื่องของดีไซน์เรื่องของการเป็นของแต่งบ้าน เพราะว่ามันเป็นน้ำหอมบ้านที่ให้ความรู้สึกว่าเหมือนเราย้อนยุคอะเพราะด้วยเป็นด้วยตัวผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยมันเป็นสามารถใช้แทนน้ำหอมบ้านทุกแบบ แล้วที่สำคัญคือมันคือตะเกียงที่ช่วยกระจายความหอม แล้วก็ฟอกอากาศในตัวเอง คือสามารถกำจัดกลิ่นได้ เช่นสมมติพี่ฟ้าอยู่คอนโดอย่างเงี้ย บางทีทำอาหารหรือว่ามีเพื่อนมาหลาย ๆ คนหรือบางคนกลิ่นตัวเหม็นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จุดตะเกียง <laughs> ไล่กลิ่นได้ด้วยนะ
เขาเรียกว่ามีการกระบวนการที่กำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ทุกอย่างเลยแล้วก็
สายตาแบบมีพิรุธมากเลยอะ
แล้วก็แบบสร้างกลิ่นหอมด้วยจากน้ำหอมที่เราเลือกกลิ่นได้กว่า50กลิ่นเพื่อที่จะเติมลงไปในตะเกียงได้
ที่เป็นแบบ starter เลยก็คือราคาประมาณพันกว่าบาท
รุ่น basic หลักพันอ่า
ใช่ ซึ่งถ้าเป็นชุดเอ่อเริ่มต้นหรือว่าชุด basic เขาจะเป็นอาจจะรูปแบบเป็นแบบใสๆรูปแบบอาจจะ plain หน่อยนะครับ แต่ว่าจะมาพร้อมกับตัวเอ่อน้ำหอมแบบเติมให้เราแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ลูกค้าสามารถที่จะเลือกซื้อทั้งตะเกียง ความสวยงามที่เราชอบรูปแบบที่เราชอบได้เลย รวมถึงน้ำหอมที่เมื่อกี้น้องเขาบอกไปว่ามี 50 กลิ่นเนี่ยครับน้ำหอมเติม น้ำหอมเนี่ยไม่ใช่ว่าจะไปซื้อน้ำหอมอะไรมาเติมได้เนาะมันจะต้องเป็นน้ำหอมของ Maison Berger Paris เท่านั้น
ไหนขอดูหน่อยจ้า
อันนี้เป็นงาน collaboration ระหว่างแบรนด์ Maison Berger Paris กับดีไซเนอร์ศิลปินโลลิต้าเลมิกาซึ่งเขาเป็นนักออกแบบน้ำหอม
ใช่เขาก็เหมือนมา
นะครับ
create กลิ่นให้กับแบรนด์นะคะ
ใช่ คราวนี้วิธีการเติมปกติซื้อมาเนี่ยมันจะเป็นตะเกียงเนาะเขาก็จะในชุดเขาเขาก็จะมีตัว
อืม
burner นะครับ ซึ่งจะมาพร้อมไส้ตะเกียงนะครับ การเติมเนี่ยอันนี้มันจะมีอันนี้มันเกือบหมดแล้วเนาะ
เดี๋ยวอันนี้เป็นความรู้นิดนึงใช่ไหมอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่แบบ
เป็นกลิ่นเดียวกัน ใช่ เดี๋ยวพี่ให้ดูเพราะว่าคนซื้อไปเดี๋ยวบางทีใช้ไม่เป็นใช้ผิดก็จะแบบ ไม่หอมอะไรอย่างนี้เนาะเนี่ยครับวิธีการเติมก็คือเขาจะมีตัวอันนี้มาให้ แล้วเราก็เทน้ำหอมเข้าไป
อือหือ
เปิดฝาเสร็จแล้วเราก็เติมน้ำหอมลงไปนะคะ
แค่เปิดฝาคือกลิ่น
เติมสักประมาณ
เนี่ยเห็นไหมกลิ่นหอม
กลิ่นออกมาแล้วอ่ะ
คราวนี้เติมจริงๆเติมประมาณสักสองในสามก็พอนะครับ
อืม ก็จะอยู่ประมาณ
นี่ประมาณนี้ประมาณ
นี่
นี้
นี้
นะครับ
นะคะ
ก็ปิด อันนี้เป็นแอลกอฮอล์นะครับ ก็เก็บไว้ห่างมือเด็กหน่อยนึงนะครับ จากนั้นเนี่ย โอเค พี่ก็ใส่ไส้ลงไป โดยปกติแล้วนะครับ ถ้าเกิดการใช้งานครั้งแรกนะครับ ไส้เนี้ยจะต้องถูกเขาเรียกว่าแช่ลงไปเนี่ยอย่างน้อย 20 นาที เพื่อให้ตัวไส้ตะเกียงเนี่ยดูดซับแอลกอฮอล์ให้ชุ่มนะครับ
ควรจะ
ควรจะ อันนี้สมมุติว่าพี่ฟ้าทิ้งไว้ละ 20 นาทีผ่านไป เป้งเรียบร้อย ผ่านไป 20 นาทีแล้วนะครับ
เดี๋ยวขอเตือนเรื่องการจับ
อ่ะ
ตัว burner นิดหนึ่งนะคะก็
อ๋ออันนี้เขาแบบเป็นแบบ
เป็นเป็นทิป
เป็น
ต้องระวังนิดหนึ่งว่าอย่า
สิ่งสำคัญเลยนี่
อย่าเอามือโดน
อ่ะตัว burner คือตัวไหนเดี๋ยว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 คุณผู้ชม
ตัวสีเทา ตัวสีเทาตรงนี้นะคะ
ตัวนี้นะครับ
เขาจะงง
อย่าอย่าเอามือไปโดน เพราะว่าความชื้นจากมือเราเนี่ยอาจจะทำให้ตัว burner ตรงนี้เนี่ยตรงสีเทาเนี่ยนะคะ เสื่อมเร็วได้ เพราะฉะนั้นก็ระวังอย่าเอามือไปโดนค่ะ
ปกติแล้วตัว burner ถ้าเราใช้ถูกวิธีนะครับ อายุการใช้งานคือตั้งแต่ 6 เดือนถึง 1 ปี อยู่ที่ความถี่ในการใช้แล้วก็อยู่ที่อุณหภูมิในการใช้คือพยายามที่เมื่อกี้น้องบอกว่าอย่าเอามือไปจับ เพราะว่าถ้าความชื้นไปจับตัว burner จะเสียนะครับ โอเคเราเราแช่ไว้เรียบร้อยผ่านไป 20 นาที จุดไฟปุ๊บอย่างนี้โอเคพอดีตรงนี้แอร์ลงนิดนึงโอเคนะครับ
ก็คือจุดที่ burner ไปเลย
ใช่จุดไว้
ใช่ค่ะ
คราวนี้จุดปุ๊บจับเวลา 2 นาทีครับ ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าให้จุดไว้ตลอดการใช้งานเนาะจุดแค่ 2 นาทีสำหรับการเริ่มต้นการใช้งาน เพื่อที่เมื่อกี้พี่บอกไปก็คือให้ตัวหัวตะเกียงเนี้ยที่เป็นเซรามิกอันเนี้ยที่เป็นนวัตกรรมพิเศษที่คิดค้นขึ้นมา เขาได้เก็บกักความร้อนให้เต็มที่ก่อน
ก็คือทุกอย่างคิดมาหมดแล้ว
ถูกต้อง
ใช่
คือ
คือไม่ใช่อะไรก็ได้นั่นแหละ
ตัวนี้มันเป็น Internet เอ่อ international patent เนาะคือได้รับเอ่อสิทธิบัตรในระดับสากลเลยนะครับ
อืม
เพราะว่าเขาคิดค้นผลิตมา 120 ปีแล้วอะของเดิมเนี่ยคนที่ผลิตเนี่ยเป็นนักเคมีแบรนด์เนี้ยนะครับ แล้วก็ผลิตใช้กับโรงพยาบาลมาก่อน
ใช้ฆ่าเชื้อในโรงพยาบาล
อืม
อืม
คือทำไมถึงชอบเพราะว่ามันไม่ได้แค่ให้ความหอม แต่มันคือแบบทำให้เรารู้สึกว่าบ้านเราสะอาดอะ
เป็นการฟอกอากาศให้บริสุทธิ์จริงๆ
ใช่
คือนอกเหนือจากนอกเหนือจากกลิ่นแล้วเรายังแบบ
ใช่กลิ่นเหมือนกับคล้ายๆว่าเราเป็นคนติดกับกลิ่นน้ำหอมใช่ไหมคือเราออกจากบ้านเราก็ฉีดน้ำหอมคราวนี้อยู่ในบ้าน
สบายใจ สบายปอด
เราก็อยากให้บ้านเราหอมอะเราก็ใช้ตัวเนี้ยแล้วก็มีตอนนี้คือมีห้าสิบกว่ากลิ่นนะที่เอาเข้ามาในประเทศไทยนะ
เพราะว่าเขาก็จะมีการสร้างสรรค์ create กลิ่นใหม่ๆ เหมือนกับดีไซเนอร์ออกแบบเสื้อผ้าเลยค่ะ ก็จะมีเป็นคอลเลกชันมีการ create กลิ่นใหม่ๆ ให้เหมาะสมกับความต้องการการใช้งานอยู่ตลอดเวลา
ดีไซน์ก็แฟชั่น
ใช่ค่ะ
ก็มีสไตล์สำหรับคนที่แบบ
ใช่
ไม่ใช่ไม่ได้ชอบอะไรทั่วๆไปที่แบบ
ใช่
อ่ะ
อะไร plain ๆอะไรอย่างเงี้ยคือใครอยากที่แบบก็แบบเป็น
อืม
คราวนี้นะครับผ่านไปสองนาทีแล้วง่ายสุดก็เป่าเลยครับให้ดับ
ของตกแต่งบ้านได้ด้วย
อ่า
สังเกตนะครับว่าเห็นไหมกลายเป็นสีขาวแล้ว เพราะว่าเขาร้อนเต็มที่นะครับ แล้วเราก็เอาฝาครอบนี่คือฝาครอบตะเกียงนะครับ ครอบเข้าไป เห็นไหมว่า ตอนนี้คือตะเกียงทำงาน ในขณะที่เราดับไฟ
อือหือ
เราจุดแค่ 2 นาทีนะครับสำคัญมาก จุดแค่ 2 นาที ดับไฟ แล้วตอนนี้ตะเกียงทำงาน ตะเกียงเห็นไหมตอนนี้น้องได้กลิ่นกันทุกคน
ได้กลิ่นแล้วค่ะ
แล้วหอมมาก เพราะว่าอันนี้เป็นกลิ่น
ได้กลิ่นตั้งแต่ตอนที่แบบดับไฟอ่ะแล้วก็
ใช่ไหมก็คือกลิ่นจะออกทันทีแล้วกลิ่นตรงเนี้ยคือ
เออ มาแล้วกลิ่นมาแล้ว
ไปได้เขาเรียกว่าอะไรถ้าพื้นที่ห้องอย่างอย่างคอนโดพี่แบบมันไม่ถึงร้อยตารางเมตรอย่างเงี้ยนะครับ อยู่ใช้เวลาสักสิบห้ายี่สิบนาทีก็สามารถกระจายไปทั่วทุกห้องเปิดประตูไว้เนาะห้องห้องน้ำห้องนอน เปิดประตูไว้กลิ่นเขาไปถึง แล้วเห็นไหมว่ามันเป็นแบบอะไรที่มันมันเคลื่อนย้ายได้อะคือเราจุดเสร็จเราอยากให้ห้องครัวหอมเราก็ไปไว้ตรงครัว เราอยากให้ห้องนอนหอมก็ไปไว้ตรงห้องนอน ได้หมดทุกห้องที่เราอยู่ครับ แล้วก็จริงๆแนะนำว่าครั้งหนึ่งก็ใช้สัก 20 นาที 30 นาทีก็พอ เพราะว่ามันก็เพียงพอต่อที่จะช่วยฟอกอากาศและทำให้กลิ่นมันเอ่อกระจายทั่วห้อง
หลังจากการเผาไหม้เนี่ยนะคะเขาก็จะน้ำหอมก็จะกระจายกลิ่นแล้วก็กระจายโมเลกุลเพื่อจะไปดักจับแบคทีเรียในอากาศด้วย
อืม
ถึงได้บอกว่าอ่ะกระจายความหอมมีกลิ่นหอมแล้วก็ยังฆ่าเชื้อโรคฆ่าแบคทีเรียได้อีกด้วยทำให้อากาศในห้องเรานะคะบริสุทธิ์ค่ะ
อืมอันนี้คือความชอบส่วนตัวคือต้องบอกก่อนว่า
ใช่ ความชอบมากก็คือที่เห็นเนี่ยก็คือจริงๆเอ่อทางแบรนด์ก็มีส่งมาให้รีวิวด้วย
คือจริงๆคือความชอบส่วนตัว
แต่ว่าซื้อด้วยนะครับ ก็คือชอบมากอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งจริง ๆ อยู่ตามห้องต่างๆ ก็มีเราไม่เอามาตั้ง อันนี้คือมาตั้งปกติก็จะหมุนเวียนใช้อยู่4-5กลิ่นตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็หมดแล้วก็ทยอยซื้อมา คือเทป
เห็นมีอีกสองกลิ่นที่หมดไปแล้ว
อ๋อใช่ครับผม
เนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าใช้ไม่จริง
ใช้จริงอันนี้หมดแล้ว
อ่า
คือพี่ไม่ทิ้งขวดเพราะว่าทางแบรนด์เอ่อ Maison Berger Paris ครับ ตอนนี้เขาช่วยเรื่องของลดโลกร้อนอยู่ เขาก็ให้พี่หรือให้ทุกคนนะที่เป็นลูกค้าเนี่ย เก็บขวดแบบนี้เอาไว้สามขวดเนาะ
ใช้ใช้หมดแล้วอย่าทิ้งเก็บไว้อ่าอย่างน้อย3ขวดถ้าเกิดว่านำไป
ใช่ครับ
เอ่อหย่อนในกล่องที่ร้านสาขาต่างๆของ Maison Berger Paris นะคะก็จะได้รับกระเป๋าผ้า Limited Edition นะคะมีถึง 3ดีไซน์ด้วยกัน
อ๋อ ไม่ใช่อะไรก็ได้
อืม
คือของที่มันเหมือนกับเป็นของเหลือทิ้งอ่ะยังเก็บไปแลกของได้อีกอ่ะ
อ่าจริง
เนี่ยอันเนี้ยคือเขาคิดมาให้เบ็ดเสร็จแล้วก็
เลิศ
อืม
ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ทำลายธรรมชาติ คือทางแบรนด์อ่ะเขาอยากให้เรารณรงค์ให้ทุกคนเก็บขวดส่งคืน เพราะว่าขวดเนี้ยเป็นพลาสติกอย่างดีเป็นพลาสติกที่ผ่านกระบวนการแบบพิเศษจริงๆเนาะเพราะมันเป็นพลาสติกที่บรรจุแอลกอฮอล์เพราะฉะนั้นเขาจะนำไปทิ้งอย่างถูกต้อง
ใช่
หุ่นเยอะอ่ะ
แน่นมากครับ แล้วก็ตอนเนี้ยพี่ฟ้ารับรีวิวทุกอย่างส่ง product มาได้
ทำทำไมแบบ ทำไมข้อมูลเยอะอย่างเงี้ยไหนไหนไหนมาดูอีกรอบหนึ่ง
สำหรับเนี่ยในสมมติว่าช่วงท้ายนี้นะคะ ใครที่อ่ะพอละฉันอยากจะหยุดการทำงานของตะเกียงทำยังไงดีเขาก็จะมี
อ่า สมมุติว่าห้องเนี้ยมันจริงๆไม่ต้องสมมุติตอนนี้ห้องเนี้ยหอมมาก
อ่า
อบอวลไปด้วยกลิ่นที่เอ่อโลลิต้าลิมบิก้าเขา create มาตอนนี้คือเอาหอมจริงๆเนาะกลิ่นมัน
ใช่หอมจริง
เหมือนแบบอ่ะ
เป็นแนวดอกไม้
หอมเพียงพอแล้วกระจายความหอมได้รู้สึกว่าทั่วถึงแล้ว
อ่า พี่ก็จะปิดการใช้งานซึ่งง่ายมากคือ
อ่า
เอาฝาครอบครับปิดลงไป เนี่ย
อ่าเป็นฝาครอบทึบของเขานะคะ
จบนี่คือ นี่คือเปิดปิดเรียบร้อยอ่ะเขาเรียกว่าเหมือนเป็นจะบอกว่าเนี่ยเราย้อนยุคไปในแบบ back to the future จริงๆอ่ะคือมันสะดวกมาก แล้วก็อ่าปลอดภัยคือมันบางคนใช้เสียบปลั๊กบางทีพี่ก็เคยใช้แล้วพี่ก็ลืมทิ้งไว้
อืม
กลับมาโอต้องรีบมากลัวมันช็อตเงี้ยครับ อันนี้ไม่ต้องห่วงแค่เปิดปิด หรือต่อให้เอาจริงๆพี่เคยนะ พี่ลืมปิด ก็คือเขาก็จะทำงานจนกระทั่งน้ำหอมหมดอะ
ก็จะดูด
ระเหยจนหมด
ไปเรื่อยๆ
อ๋อก็จะไป
ใช่
อ่
เรื่อย
จนหมด
า
ถามว่าทำไมเราต้องเปิดต้องปิดบ่อย เพราะว่าเอาจริง ๆ คือหนึ่งคือใช้งานอย่างเพียงพอสองคือมันก็ประหยัด
ๆความจำเป็นนั่นแหละถูกไหม
ความจำเป็นใช่ครับ เพราะว่าถ้าเราเปิดทิ้งไว้จนหมดมันก็สิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์เพราะจริงๆสิบนาทีสิบห้านาทีห้องขนาดแบบสามสิบห้าตารางเมตร
อืม
ถ้าห้องเล็ก ๆ นะ ครบแล้วอะ
ถ้ามีกลิ่นไหนที่แบบชอบเป็นงานส่วนตัวไหมที่แบบแบบแนะนำมีกลิ่นไหนที่แบบ
นี่ครับก็คือกลิ่นประจำที่แบบว่าซื้อตลอดไม่เคยขาดเลย
เพราะหมดแล้วด้วย
ก็คือกลิ่นนี้เลยนะครับ
อ่าไหนไหนขอโชว์หน่อย
Elegant Parisien นะครับ
ไหนไหนขอดูขอดูขอดู
อ่ากลิ่น Elegant Parisien
ก็คือมีความเป็นปารีสสุด
กลิ่นเป็นไง คือด้วยความที่นางฟ้าเขามีความเขาเกิดที่ปารีสไงมีความผูกพันกับปารีสแต่พูดแต่พูดเรื่องปารีสช่วงนี้ไม่ได้นะเพราะเดี๋ยว
ๆอ่า สะเทือนใจสะเทือนใจ
เพราะเดี๋ยวสะเทือนใจ
พูดช่วงนี้ก็จะน้ำตาไหลนิดนึงนะครับก็
ใช่
Elegant Parisien เนี่ยคือมีมันเป็นกลิ่นของดอกไม้เนาะเป็นมันออกเอ่อ floral แล้วก็ sensual ก็คือให้กลิ่นแบบมาเลยก็คือกลิ่นแบบของดอกไม้หอมทั้งหมดเลยอะดอกกุหลาบดอก
อืม กรุ่นกรุ่นกลิ่นกุหลาบ
ใช่ดอกหอมแต่ว่าแต่มันเป็นกุหลาบที่ผสมมาอย่างดีคือมันไม่ใช่กลิ่นกุหลาบแหลมๆขึ้นมา
อืม ใช่ เป็นแบบหอมละมุนหอมอ่อนๆเบาๆนะคะ แบบสบายๆผ่อนคลาย
น้ำหอมแต่ละอันของเขาอะการผลิตอะไม่ได้ไม่ได้ต่างจากน้ำหอมที่เราใช้กับตัวเองเลยครับหนึ่งกลิ่นที่กว่าจะได้นะใช้เวลา 9 เดือนถึง 12 เดือน ที่คิดค้นแล้วก็พัฒนามา เพราะฉะนั้นเขามีตั้งแบบ base note top note middle note คือมีครบหมดทุกอย่างเขาออกแบบแต่ละกลิ่นมาทั้งหมด
คือผู้เชี่ยวชาญทางด้านการ create กลิ่นของที่ปารีสอะนะคะ เขาก็เหมือนกับเอ่ออย่างที่เรารู้จักกันที่เขาจะเรียกว่า The Nose นะคะ เขาก็จะเป็นผู้คิดค้นแล้วก็รังสรรค์กลิ่นใหม่ๆอยู่เสมอ
ที่สำคัญคือไม่ใช่ของแพงเกินเอื้อม ทุกบ้านใช้ได้หมด
อืม
ทุกบ้านคือทุกบ้านจริงๆเอ่อราคาเริ่มต้น 1 ชุดนะครับ ก็คือตะเกียงพร้อมน้ำหอมเนี่ยพันกว่าบาท แล้วยิ่งตอนนี้มีโปรโมชั่นลด 50% เนาะทุกทุ่กของทุกชิ้นในช่วงโควิดนะครับ
ใช
เพราะว่าทางแบรนด์ก็อยากจะให้ทุกบ้านได้นำไปใช้เพื่อให้ตัวเองไม่เบื่อ
บาง บางบางกลิ่นก็โซเอาใช่ไหมไอ้ยบางอย่างก็แบบ
ใช่ครับ
บางอย่างก็มีเริ่มโซเอา
หมดอะไรเงี้ย
บางอย่างก็เริ่มโซเอาแล้วก็คือ
แล้วค่ะ
อยากให้ทุกคนได้ทดลองใช้ดู เพราะว่าราคา ราคาแบบจับต้องได้มากอะ
คือเอาเข้าจริงๆคือถ้าเกิดสมมติลูกค้าเก่าอ่ะเขาคือจริงๆแล้วพอช่วงโปรโมชั่นอ่ะเขาก็จะซื้อเก็บกันไว้เลยเนาะเพราะว่าเหมือนแบบมันคุ้มอ่ะคือด้วยความที่มันแบบ
ใช่ ใช่เพราะยังไงต้องใช้อยู่แล้วอืม
ใช่เพราะมันใช้อยู่แล้วแล้วแบบช่วงโปรโมชั่นมันก็มีส่วนลดเยอะอะไรเงี้ย
ใช่
ก็เห็นว่าแบบ
ต้องรีบต้องรีบ
อืมคือคนอื่น
ตอนนี้ทุกช่องทางออนไลน์นะคะ
ใช่คนอื่นกักตุน
อ่า
อาหารส่วนนางฟ้ากักตุนน้ำหอม
ถูกต้องค่ะ
งงไปหมด
โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมาก เดี๋ยวเราจะต้องพาน้องๆไปทัวร์ห้องก่อน เพราะว่าเขาเพิ่งมาครั้งแรก
รูมทัวร์
ตอนเมื่อกี้ก็ต้อนรับด้วยคือนางฟ้าเป็นสาย
รูมทัวร์
healthy มาก นางฟ้าก็ไม่รู้จะต้อนรับอะไร ก็เลยเหมือนเดิมครับ เรามี <laughs> ถ้าไม่รู้จะทานอะไรก็คือเนี่ยครับคุกกี้นางฟ้าตอนนี้เรามีแบรนด์แล้วเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวจะไปบอกว่าตอนนี้แบรนด์เราชื่ออะไรก็สั่งได้เหมือนเดิม แต่ว่าที่เมื่อกี้เราเลี้ยงน้องเขาเราจริงๆเราออกสื่อได้หรือเปล่าไม่รู้
อันนี้
เพราะว่า
อันนี้อันอันนี้ไม่ได้บังคับบังคับดูใช่ไหม
ไม่ได้บังคับดู
สามารถกด skip ได้ไหม
กด skip ได้เลย เพราะว่าปกติจะเห็นว่านางฟ้าแบบชงกาแฟใช่ป่ะแต่วันนี้เราชงเหล้าครับ เราชงเหล้าเพราะว่าน้องๆมาเราก็ต้องเลี้ยงแบบเครื่องดื่มที่นางฟ้าโปรดปรานที่สุดเรา
เอออย่าใช้คำว่าเหล้าใช้คำว่าแบบ
เรา เครื่องดื่มที่นางฟ้าโปรดปรานที่สุดก็คือ
เครื่องดื่มใช่เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราแบบ
เนาะเป็นแบบเครื่องดื่มอำพันสีทองตัวนี้นะครับ
มอมเมา
ถ้าเกิดใครสนใจก็นะ
ใช่นอกเหนือจาก room tour แล้วเดี๋ยวเราจะมาทัวร์ตู้เย็นกันด้วยว่าในตู้เย็นเขามีอะไรกันบ้าง
ว่ากัน อีกที ตู้เย็นแล้วก็ตู้เก็บเครื่องดื่มต่างๆนะครับ เนี่ยเดี๋ยวคอยดูนะครับ คลิปหน้า
แอบกระซิบ
แอบกระซิบนิดนึง
แอบ spoil แอบ spoil
เพราะว่าแบรนด์ Maison Berger เขาออกผลิตภัณฑ์ตัวใหม่แบบใหม่ล่าสุดจริง ๆ ซึ่งจะฉีกกฎเดิมๆทุกอย่าง
อืม
แล้วก็ทำให้ทุกคนสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น แต่ว่าจะเป็นยังไงเนี่ย พี่ฟ้าสั่งมาเรียบร้อยของมาแล้ว
เห็นแต่ในรูปบ้าโบอ่ะแต่โบเห็นโบเห็น
โบยังไม่เห็นของจริงเนาะ
ใช่ใช่โบเห็นแค่ในรูป
ก็คือมาแล้วอันนี้พี่ฟ้ายังไม่ได้แกะเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเรา unbox กันในคลิปถัดไปนะครับ วันนี้ก็
อ่ะพูดแล้วจะฉาว่าโม
พี่ฟ้าแล้วก็น้อง
เดี๋ยวก่อนอยู่ไหนนะ
ห้ามเห็น address นะคะเดี๋ยวแฟนคลับตาม
เออห้ามเห็น address ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว
งั้นวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามกันนะครับ บ๊ายบาย
โอเค
แล้วเจอกันค่
ครับ
บายจ้า
ะ